ย โอ้ยตื่นแล้วเหรอเนี่ยแล้วอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย ฮะอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอเนี่ย เราเป็นอะไรไม่รู้เลยอ่ะปวดหัวเลยอ่ะ อยู่ดีๆเราก็มาอยู่ที่นี่อ่ะไม่เข้าใจ ที่นี่มันคืออะไรน่ะโรงพยาบาลเหรอ แล้วฉันเป็นอะไรอ่ะ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับที่นี่คือโรงพยาบาลใช่ไหมครับ เออเออใช่แล้วล่ะ แล้วเธอมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ เธอโดนจับมาด้วยเหรอ ใช่ครับทำไมล่ะครับ โอ้ยตอนเนี้ยอันตรายมากเลย ตอนเนี้ย โรงพยาบาลมันนี้มันบ้าไปแล้ว มันกำลังฆ่าคนด้วยเจ้านี่ยังไงล่ะตึง โอ้ไม่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมัน ช่างอือหือเลือดใหญ่เสียเหลือเกินเอือ
Coming like a Hellcat.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องพีซันเองนะครับผมวันนี้เรามากับ กับเกม Roblox อีกเช่นเคยยูฮู วันนี้นะครับผมวันนี้มา เล่นเกม เกม Roblox นะครับเป็นเกมแล้วมาเล่นใน map โรงพยาบาลบ้านั่นเองนะครับเป็นโรงพยาบาลที่ บ้าบ้ามากจะฆ่าคน นี่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะกระโดดไปเลยโอเค เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เราต้องไปหนีออกจากโรงพยาบาลนี้ได้เอออ้าว <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่า ไม่น่าเชื่อว่าโรงพยาบาลนี้มีคน โดนจับมาเยอะมาก เดี๋ยวโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลบ้าที่หมอนั้นกำลังจะ เอาตัวไปเอาสวัสดีเพื่อนเอือ เอาเพื่อนตายเอาเพื่อนกลับมาแล้ว เพื่อนเอือเพื่อนกระโดดไม่เป็นหรือไงเนี่ย <laughs> ปล่อยภูเขาไปครับผม ไม่น่าเชื่อว่า โรงพยาบาลแห่งนี้มันจะบ้าไปแล้ว นี่มันอะไรกัน ดูเหมือนว่า นั่นมันคือแสงเลเซอร์ ที่นำพาให้คนตายอย่างนั้นเหรอ นั่นมันโครงกระดูกนี่ เอ้ยขนลุกอือหือไม่น่าเชื่อเลยว่าโรงพยาบาลนี้นั้นเป็นโรงพยาบาลที่อือหือ ไร้มาก ไรจริงๆ เฮ้ยไม่น่าเลย เราไม่น่าโดนจับไปเลยโอ้ย อยู่ดีๆเราก็หายไลน์ไม่ตอบ โอ้ยพ่อแม่เราต้องห่วงแน่เลย เราต้องรีบกลับบ้านแล้ว ทำไมดีล่ะ อ้าว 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 กลับมาแล้วครับผม เมื่อกี้แมปมันบั๊กนั่นเองนะครับผม โอ้ยทำไมต้องบั๊กอะไรกันด้วยเอ้ย แล้วทำไมเรา โอ้ my god <laughs> มันเป็นอะไรของเรานะครับผม ไปครับผม เราต้องหนีออกจากโรงพยาบาลนี้ให้ได้ แล้วต้องทำไมต้องตายด้วย ไม่เข้าใจเลย แล้วทำไมนะ เราตายแล้วทำไมเราต้องเกิดใหม่ด้วย ไม่เข้าใจ มาครับผม ตอนนี้เข้ามา นี่มันอะไรเนี่ย นี่คือ ที่ฉีดยา แกต้องผ่านที่นี่ให้ได้ ไม่นั้นแก ต้องตกลงไปในชมพู นี่พวกนาย นายหนีเร็วเข้า จะต้องหนีจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ my god บอกได้ไงห้ามลงไปในนั้น อ้าว แล้วจะลงไปทำไมนะ <laughs> เมื่อกี้มันพลาดตกลงไปเองอะ มาครับผม ดูเหมือนว่าเราต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ เอ้ย เสี่ยวเลยงานนี้ มาผมไปกันเลย ที่ที่ไหนกันน่ะ ทางเดียวที่แก ที่จะไปได้นั่นก็คือ ลงลงไปยังไงล่ะ จะบ้าเหรอ แกจะลงไปจริงเหรอ หรือมันจะลงไป งงอ่ะ มันต้องลงไปจริงหรือเหรอ นี่ฉันต้องอ่านลงไป ว้า โอ้ย น่าเชื่อเลยเนี่ย โอ้ย มันต้องผ่านกู น่าเชื่อ โอ้ย ว้า เออ นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันคือลาวานี่ มันเป็นลาวาที่ อยู่ในแสงอาทิตย์ <laughs> ลาวาแสงอาทิตย์ สงสัยมันเป็นรังผึ้งต่างหากนะครับ <laughs> นี่ไอ้ผมเหลืองอีพูดอะไรไร้สาระจริงๆ อุ้ย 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 เฉียวเฉียว อุ้ย เอ้ย ผม ผมฟ้าหวัดดีหวัดดี เธอ เธอก็โดนจับมาเหมือนกันเหรอ ใช่แล้ว รู้ไหมว่าฉันน่ะโดนจับเพราะอะไร เพราะอะไรเหรอ เพราะฉันไม่ได้ขี้ไง เย้ ดีใจด้วยนะ แกได้ผ่านทดสอบรอบต่อไปแล้ว ขึ้นไปด้านบนเร็ว ขึ้นไปด้านบนเหรอ แล้วขึ้นยังไงอ่ะ เอาอ๋อ เป็นลิฟต์เหรอ เอ้า เอ้า มันคืออะไร เฮ้ย ดูเหมือนว่าทางนี้มันไปไม่ได้เลยนะ จริงด้วยสิ หรือมันต้องกระโดดลงไปน่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ ไปทำไมล่ะเราไปทางนี้ดีกว่า <gasps> แกเรียกเราเข้านี่มันนี่มันแหล่งวิจัยคนบ้า <laughs> ไม่ ไม่ โอ้ยฉันเจอคนหนึ่งแล้วเราต้องจับมันให้ได้ไปเร็วยายตายแน่เราจะเป็นชะตากรรมเหมือนกับมันไม่ได้ทำไมดีอะได้ยาเดี๋ยวเข้าไปในปากมันเออ เราโดนกินอ่ะเนี่ยโอ้ไม่นึกว่าจะเข้าไปในปากมันที่ไหนได้โดนกิน อืม นี่มันทางอะไรนะแกหาได้แกต้อง แกต้องลงไปในนั้น เข้าใจแล้วไป ว้ายสไลเดอร์เออ เฮ้ยสไลเดอร์มาถึงนี่เลยอ่าจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสไลเดอร์มาถึงนี่เลยวะ <laughs> แม่งเก่งเกิน โอ้ my god สุดยอดไปเลย ไปครับผมดูเหมือนว่าตรงนี้มันเป็น อะไรกันเนี่ยกระดูกของเด็กนี่เหรอไม่น่าใช่นะ มันน่าจะเป็นน้ำเรนนั่นมันหัวใจนี่โอ้โห แล้วก็มีน้ำหนองโอ้โหพระเจ้ากล้วยทอดมันหยอดมา เรื่อย นี่มันน้ำนองคนนะเนี่ย นึกว่า นึกว่าสเลดนึกว่าน้ำสเลดคนไหน เฮ้ยนี่มันหัวใจโอ้โหเต้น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  ไปกันต่อครับผม ดูเหมือนว่านี่มันน้ำเลือดนี่ถ้าตกลงไปแล้วอาจจะโดนสารพิษตายก็ได้ โหยทำไมตัวนี้มันใหญ่จังเลยวะ โอ้โคตรใหญ่ด้วย อ๋อหน้าต่อไปคือซี่โครงคนที่เราต้องหนีอยู่ อะไรกันนี่มันซี่โครงคนเหรอเนี่ยเราไปทางนี้ดีกว่า ง่ายอืม อืม อืมนี่แน่ นี่พวกนายมาถึงตรงนี้เหรอตรงเนี้ยมันเป็นเส้นเลือดกับอะไรไม่รู้เราต้องเลือดเสดวงเอา เหรอนี่มันอะไรกันน่ะเราคิดว่าตรงไหนดีตรงนี้ละกันเอือ แล้วตรงนี้ล่ะ เอือ เข้าใจแล้วว่าตรงไหนตรงนี้แหละ <laughs> โอ้ my god อ่ะอ้าว อ้าวแล้วตรงไหนกันแน่ อ๋อ เฮ้ยเราเลือกอันไหนอันตรงนี้กว่า อ่าตรงนี้เอออ่ะ ไม่ใช่ อ๋อรู้ละ <laughs> อะไรนักหนาวะเนี่ยแปลว่าไม่ใช่ตรงกลาง ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เว้ย ได้แล้วไปกันต่อเลยต่อไปคือซี่โครงคนโอ้โหพระเจ้าช่วยที่มันซี่โครงเนี่ยเอือ นี่มันน้ำเขียวอะไรเนี่ย อะ อะไรวะเนี่ย ทำไมเรา ปีนมันไม่ได้ อ๋อ ที่เราต้องผ่านซี่โครงมันให้ได้ นี่แน่ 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 ผ่านได้แล้ว ต่อไปเราต้องปีนอ่ะเนี่ย โอ้พระเจ้า โอ้โห มีหัวใจอยู่ด้านบนด้วย โอ้ย ไปกันเถอะ ผมไม่น่าเชื่อเลยว่านะ มันจะยากเย็นในขนาดนี้ โอ้ชันมากเลยเนี่ย อือหือ ความพยายามทำไมกระดูกของมันมันตัวใหญ่ชะมัดเลย ทำไมเราดูจากด้านนอก โอ้ย มันดูจากด้านนอกทำไมมันตัวตัวใหญ่นิดเดียวเอง โถ่เอ้ย น่าจะเป็นภาพ ซี จี <laughs> เฮ้ย นี่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่จะไปที่ลำไส้ใหญ่ เดี๋ยวนะ นั่นมันชะตากรรมของเราใช่ไหม น่ากลัวชิบเป๋งเลย โอ้ my god อย่าให้โดนเส้นเลือดใหญ่นะ มันอันตรายมาก โอ้ my god เส้นเลือดอยู่ด้านบน โอ้ หรือว่านี่มันคือ เราจะต้องออกไปจากตูดมันเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god เอือ ห้ามโดน โดนนั่นเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าท้องมันมีปลากลัวด้วย พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย มันยอดมากเลยจะเอือ โดนแค่นิดเดียวก็ ตายแล้วเหรอ เจ้าจอร์จมันเอือ ก็ต้องมาจบอยู่ตรงนี้ อะไรวะเนี่ย โหออกมาจากชักโครกแล้วก็ต้องลงชักโครกใช่ไหม ไปครับผม กว่าโอ้ยรู้ไหมว่าด่านอะกว่าจะ ถึงได้เนี่ยนานจะเป๋งเลย <laughs> ก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่อ่ะ โอ้ เซ็งแปบเลย กว่าจะถึงจุดนี้ มาครับผม มากันต่อเลยดีกว่าอะตึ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 ลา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  แล้วก็ขึ้นไปบนท่อเฮ้ย เอ้ยนี่มัน โอ้สวรรค์ เราถึงทางออกแล้วเนี่ยยูฮูยูฮู นี่คืออะไรเนี่ย ว้าวโอ้โห ไปรับเหรียญ achievement กันเถอะยูฮู ผมได้แล้วกับเหรียญ achievement ครับผม ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ให้หากจะ ให้เราทำคลิปใหม่ๆหรือ อะไรก็ฝากด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เฮ้ย นี่มัน สุดยอดไปเลยยูฮู ยูฮูบ๊ายบายนะครับ โอ้